ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก ตอนที่ หกสิบสาม ตัดขาดต่อหน้าผู้คน ทันทีที่เธอพูดออกไปเสียงดังอึกทึกในห้องก็พลันเงียบลง แม้ว่าจะไม่รู้ชื่อยาแต่คำพูดของเธอนั้นชัดเจนต่อให้ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องราวก็ยังรู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงจะเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาแต่กุขึ้นมามากมายเพียงนี้ใจคราเดียวทั้งยังรู้กระทั่งต้องใช้กี่เฉียนเรื่องแบบนี้มิใช่ว่าใครก็ทำได้ นี่ตาชุยเท่าถ้าป้าไปขยับไปข้างชุยเท่ากลางเสียงค่อยว่านางใบสั่งยาของนางถูกต้องหรือไม่เล่า ชุยเท่ากล่าวด้วยความขุ่นเคืองว่าบอกว่าข้าเป็นหมอเถื่อนมิใช่หรือข้าจะไปรู้ได้อย่างไรว่าใบสั่งยาของนางถูกต้องหรือไม่ ป้าไปรับรู้ได้ทันทีว่าเขาเพียงหาเรื่องทะเลาะกับนางจึงอดถลึงตาใส่เขาไม่ได้จากนั้นก็เดินออกไปด้วยความรู้สึกเดียดฉันตาเท่าเฮงซวย แม้ว่าชุยเท่าจะหาเรื่องป้าไปไปแล้วทว่าเขาก็ยังหันไปพูดกับซวนจื่อและบิดาของเขาว่างงอะไรอยู่เล่าไปหยิบยาสิ นี่ก็เท่ากับเขายอมรับว่าใบสั่งยาของอวีวันนั้นถูกต้อง แน่นอนว่าเขาเป็นเพียงหมอกมะมะลอในสายตาผู้คนต่อให้เขาบอกว่าใบสั่งยาถูกต้องก็ไม่แน่ว่าคนจะเชื่อ เพียงแต่ในตอนนี้ไม่มีหนทางอื่นแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่รักษามาตายให้กลับมามีชีวิตก็ดีเรื่องที่อับจนหนทางจนต้องเรียกหมอสุ่มสี่สุ่มห้าก็ดีล้วนไม่สำคัญแล้วบิดาของซวนจือก็ยังสั่งให้บุตรรีบไปซื้อยาในตำบล ข้าไปกับเจ้าอวีเฟิงกล่าว ซวนจือใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พยักหน้าขอบคุณมากพี่เฟิง อวีเฟิงถือใบสั่งยาเดินออกไปพร้อมกับซวนจือระหว่างทางก็พบกับเจ้าเหิงพอดี เจ้าเหิงได้ยินเรื่องที่คอกวัวมาบ้าง และเห็นกับตาตนเองว่าซวนจือโยนชุยเท่าไปจึงเดาได้ว่าวัวของบ้านซวน จือได้รับบาดเจ็บหากเป็นเมื่อก่อนในสถานการณ์เช่นนี้ต้องมีคนมาเชิญเขาไปแล้วแน่นอนว่ามิใช่ไปรักษาใครหากแต่ไปช่วยเขียนในสั่งยาทว่าเขาก็รออยู่นานกลับไม่มีใครมาเชิญเขาไปสักคน ภายในใจรู้สึกสงสัยกระนั้นทิฐิของเขากลับสูงยิ่งนักเขาเดินไปได้เพียงครึ่งทางก็หันหลังกลับไหนเลยจะรู้ว่าจะบังเอิญไปเจอกับอวีเฟิงและซวนจือพอดี เขากล่าวทักทายด้วยความประหม่า มิได้คาดคิดเลยว่าทั้งสองคนไม่ได้ยี่ระแม้แต่น้อยว่าเขาจะไปที่ใด เขากระแอมมองผ่านอวีเฟิงผู้มีสีหน้าเย็นชาไปแล้วมองไปยังซวนจื่อพร้อมกับเอ่ยถามว่าวัวบ้านเจ้าไม่เป็นไรแล้วกระมังพวกเจ้าจะไปไหนกันหรือ ซวนจือยังนับว่าเกรงอกเกรงใจเขาพอสมควรบาดเจ็บเสียแล้วละข้ากับพี่เฟิงจะไปซื้อยาในตำบล พูดจบเขาก็โบกใบสั่งยาในมือ แม้จะบอกว่าเป็นใบสั่งยาแต่ก็เป็นเพียงตัวอักษรที่ใช้ถ่านไม้เขียนบนผ้าฝ้ายเก่าๆเจ้าเหิงไม่เคยคิดเลยว่านอกจากเขาแล้วในหมู่บ้านนี้ยังมีคนอื่นที่รู้หนังสืออีก ความภาคภูมิใจว่าตนเองเลิศล้ำกว่าผู้ใดที่สั่งสมมานานนับปีประหนึ่งถูกจู่โจมเข้าฉับพลันเขาแบมือออกมาทันทีให้ข้าดูหน่อย ส่วนจือตกใจเขาอุทานว่าโอ้แล้วส่งใบสั่งยาให้กับเจ้าเหิง เจ้าเหิงรับผ้าฝ้ายสีซีสกปรกผืนนั้นมาเขามองปราดเดียวก็ถึงกับตกตะลึง มีผู้รู้หนังสือคนที่สองก็ทำให้เขาตะลึงได้มากพอแล้วแต่คนผู้นี้ยังเขียนได้ดียิ่งตัวอักษรจานซูเสี่ยวข่ายตัวบันเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกราวกับในมือของตนมิได้ถือผ้าเก่าๆหากแต่ถือกระดาษเซวีนแผ่นหนึ่งอยู่ ดูพอหรือยังอวีเฟิงเดินไปดึงใบสั่งยามาอย่างไม่เกรงใจ เจ้าเหิงเงยหน้ามองอวีเฟิงเขาจำได้เลือนลางว่าอวีเฟิงเคยเรียนหนังสือเมื่อหลายปีก่อนเพียงแต่ว่าเขาดื้อรั้นและไร้ความสามารถไปเรียนได้เพียงไม่กี่วันก็ออกมาตัวหนังสือนี่คงไม่ใช่เขาเขียนหรอกกระมัง เจ้า ขณะที่เจ้าเหิงจะเอ่ยปากถามซวนจือซึ่งยืนอยู่ด้านข้างก็พูดขึ้นว่าเป็นอย่างไรใบสั่งยาของอาหวันไม่มีปัญหาใช่หรือไม่ ใบสั่งยาของอาหวันเจ้าเหิงมองไปยังซวนจือด้วยความสงสัย ซวนจือพยักหน้าและเล่าเรื่องที่อวีหวันรักษาวัวและเรื่องใบสั่งยาให้เจ้าเหิงฟัง เจ้าเหิงแทบไม่อยากเชื่อเป็นไปได้อย่างไร พอได้แล้วอย่าชักช้าไปกว่านี้เลยไม่ได้ยินที่อาหวันบอกหรืออย่างไรว่าที่เป็นเรื่องเร่งด่วนเจ้ายังอยากจะรักษาวัวอยู่หรือไม่อวีเฟิงคร้านจะสนใจเจ้าเหิงจึงเดินจากมาปล่อยให้เจ้าเหิงยืนตะลึงงันอยู่เช่นนั้น ทั้งสองคนล้วนเดินเร็วก่อนเที่ยงวันก็ซื้อตัวยากลับมาได้แล้วซวนจือมีเงินไม่พออวีเฟิงจึงจ่ายเงินให้ก่อนอวีวันตรวจสอบตัวยาหลังจากที่มั่นใจแล้วว่าซื้อมาถูกต้องแล้วจึงลงมือบดยาเหล่านั้นเป็นผงแบ่งน้ำมันงาจากบ้านของเธอมาส่วนหนึ่งทำเป็นยาใช้ภายนอกและทาลงไปที่แผลของวัวทั้งยังต้มยาสำหรับดื่มและผสมกับหญ้าให้ข้นสักหน่อย เจ้าวัวรู้สึกเจ็บจนไม่กินอะไร อวีวันต้องใช้เวลาหนึ่งเคอเต็มๆจึงจะป้อนยามันจนหมด ชุยเท่ามองดูกระบวนการรักษาของอวีวันมาโดยตลอดแต่มิได้พูดอะไรในตาของเขาปรากฏความรู้สึกที่ผู้อื่นยากจะเข้าใจ หลังจากนั้นครึ่งชั่วยามยาก็ออกฤทธิ์วัวไม่ร้องด้วยความทรมานอีกทั้งยังรู้สึกอยากอาหารขึ้นมาหญ้าที่อวีวันถือมามันก็อ้าปากงับและค่อยๆเคี่ยว เมื่อเป็นว่าเจ้าวัวกินอาหารได้แล้วผู้คนต่างก็รู้สึกคลายความกังวลลงได้ มันมัน มันยังมีชีวิตป้าจางกล่าวด้วยความตื่นเต้นก่อนหน้านี้วัวตัวนี้มิได้กินอย่างรวดเร็วเช่นนี้ ชุยเท่าพยักหน้าพร้อมกับพึมพำว่ามีชีวิตอยู่จริงๆด้วย แม้ว่าเขามักโอ้อวดถึงความเก่งกาจของตนอยู่เป็นอาจินแต่เขาก็ไม่เคยอวดอ้างเกี่ยวกับการรักษาเขาจะพูดว่ามีชีวิตรอดก็ต่อเมื่อเขารักษาเรียบร้อยแล้วเท่านั้น ทุกคนต่างถอนหายใจยาวๆเฮือกหนึ่ง สำหรับพวกเขาแล้วนี่มิใช่เพียงการช่วยชีวิตวัวที่เหลืออยู่ของหมู่บ้านแต่ยังเป็นการช่วยเหลือกสิกรรมและการค้าของพวกเขาด้วย สายตาที่ทุกคนมองอาหวันพลันเปลี่ยนไปจากนั้นพวกเขาก็ตระหนักได้ว่าผู้ที่เติบโตขึ้นมาในหมู่บ้านเช่นอาหวันก่อนหน้านี้ไม่รู้หนังสือแม้แต่ตัวเดียวไฉนจู่ๆจึงรู้วิชาแพทย์ได้เล่า อาหวันเจ้ามีสิ่งใดปิดบังทุกคนอยู่หรือไม่ผู้ใหญ่บ้านเอ่ยถามคำถามอยู่ในใจของชาวบ้าน อวีวันพูดอย่างใจเย็นว่ามิได้ปิดบังบ้านญาติของข้าเป็นหมอรักษามาข้าก็ครูพักลักจำเรียนวิชาแพทย์มาบ้างอ่านหนังสือเพียงไม่กี่วันความรู้ตื้นเขินเช่นนี้ข้าไม่สามารถนำมาโอ้อวดได้ ผู้ใหญ่บ้านพลันกระจ่างขึ้นทันทีเป็นเช่นนี้เอง ทว่านี่มิใช่ความรู้ตื้นเขินเป็นแน่ นางเก่งกว่าหมอพื้นบ้านทั่วไปเสียอีก เขามิได้สงสัยว่าอวิวันจะโป้ปดอย่างไรเสียความสามารถทางการแพทย์ของนางนั้นจริงแท้แน่นอนลายมืองดงามก็มิใช่ของปลอมของแบบนี้จะไปเรียนจากหอคณิกาได้อย่างไรกัน ชาวบ้านต่างก็รู้สึกผิดต่ออวีวันเป็นอย่างมาก จึงก้มหัวให้เธอด้วยความละอายใจ อวีวันกลับมิได้รู้สึกโกรธชาวบ้านแม้น้อยเธอพูดกับผู้ใหญ่บ้านว่าข้าไม่รู้ว่าข้าทำผิดอะไร จึงทำให้น้องหญิงสกุลเจ้าเข้าใจผิดรบกวนผู้ใหญ่บ้านเชิญนางมาคุยกับข้าหน่อยได้หรือไม่ ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้าได้ เจ้าเป่าไม่ถูกเรียกตัวมาและผู้ที่มากับนางก็คือเจ้าเหิง เจ้าเหิงยังคงจมอยู่ในความรู้สึกว่าตนนั้นถูกอวีหวั่นโจมตีครั้งใหญ่วิชาแพทย์รู้หนังสือสิ่งเหล่านี้ดูเป็นเรื่องที่ห่างไกลกับดารุณีน้อยจากบ้านนอกเหลือเกิน สิ่งที่เจ้าเหิงต้องยอมรับก็คืออาหวันมิได้เหมือนกับแต่ก่อนแล้วคืนก่อนเขาทำมีท่าทีรุนแรงต่อเธอทว่าตั้งแต่ต้นจนจบเธอกลับมิได้ขมวดคิ้วเลยแม้แต่น้อย พูดจบแล้วเธอทิ้งไว้เพียงประโยคนี้แล้วหันหลังเดินออกไป ในชีวิตนี่เป็นครั้งแรกที่อวีหวันหมังเมินเขา และแน่นอนว่าก็จะมีครั้งที่สองตามมาในไม่ช้า อวีวันเอ่ยปากถามว่าเจ้าเป่าไม่ข้าขอถามเจ้าคำพูดเหลวไหลว่าข้าไปอยู่ในหอคณิกาได้ยินมาจากใครพี่ใหญ่เจ้าใช่หรือไม่ ข้าเจ้าเป่าไม่คิดอยากปฏิเสธแต่ในตาของนางกลับเผยความจริงออกไปหมดแล้ว ป้าไปเท้าเอวบริพาทเจ้าเหิงเจ้ามันต่ำช้านักก่อนหน้านี้อาหวันลำบากส่งเจ้าเรียนหนังสือเพียงใดตอนนี้เจ้าได้ไปเรียนแล้วกลับดูแคลนนางคิดจะฆ่านางอีกเลวทรามเสียยิ่งกระไร เจ้าเหิงรีบปฏิเสธข้าเปล่า อวีวันถามตนเองว่าเธอควรทำท่าทางประหนึ่งผู้ถูกกระทำเพื่อให้เข้ากับสถานการณ์หรือไม่ เธอได้เรียนรู้ท่าทางซีซือกุมหทัยจากนางเจียงมาแล้ว ทว่าทำแล้วดูไม่เข้าทีเท่าใดนักหากไม่รู้ก็คงคิดว่าเธอกำลังสำลักอยู่ ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านกำลังจะส่งน้ำชาให้อวีวันนั้นเธอก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วเอ่ยขึ้นว่าเจ้าเหิงข้ามองเจ้าผิดไปในเมื่อเจ้าไม่อยากแต่งข้าเป็นภรรยาข้าเองก็ไม่อยากบังคับใจใครวันนี้ข้าเชิญผู้ใหญ่บ้านมาเพื่อเป็นพยานข้าขอยกเลิกสัญญาการแต่งงานระหว่างสกุลเจ้าและสกุลอวีตั้งแต่บัดนี้ข้าและบัณฑิตซิ่วชัยผู้ยิ่งใหญ่ล้นฟ้าแห่งสกุลเจ้าผู้นี้ขอแยกกันไปคนละทาง เจ้าเหิงถึงกับตกตะลึง อีกทั้งเขาจะขอให้สกุลเจ้าคืนเงินของข้าที่พวกเขาใช้ไปทั้งหมดตลอดหลายปีมานี้ เจ้าเหิงใบหน้าซีดเผือด จานฮวาเสี่ยวข่ายเป็นตัวอักษรโบราณข่ายประเภทหนึ่งฮูยินเว่ยว่ากันว่าเป็นอาจารย์ของหวังซีจือปรมาจารย์ด้านการเขียนอักษรจีนในสมัยจิ้นตะวันออกประดิษฐ์ขึ้นในสมัยราชวงศ์จิ้นตัวอักษรจานฮวาเสี่ยวข่ายเป็นตัวแทนความงดงามและอ่อนหวานของสตรี กระดาษเซวีนหมายถึงกระดาษคุณภาพสูงสำหรับวาดภาพและเขียนพู่กันจีนผลิตจากเมืองเซวีนหรือเซเวียนเฉิงในมณฑลอันฮุย ซีซือกุมหไทยกล่าวถึงซีซือหรือไซซี่หนึ่งในสี่ยอดสาวงามของจีนโบราณใช้เปรียบเปรยถึงท่าทางป่วยของสตรีแต่ท่าทางนั้นยังคงดูงดงาม ตอนที่หกสิบสี่โจมตีกลางดึก ในวันชูซีแถบชายแดนหิมะตกหนักอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนหิมะหนาปกคลุมไปทั่วทั้งค่ายทหารหอสังเกตการสูงบัดนี้ดูราวกับเจดีย์สีขาว อวีเซาชิงยืนอยู่บนหอสังเกตการอย่างมีสมาธิ หลังจากที่เหยียนฉงหมิงได้ลิ้มลองความหอมหวานของตำแหน่งแม่ทัพกุยเต๋อหลางเขาก็ให้อวีเซาชิงประจำการในกระดึกที่สุดทุกคืน หิมะใหญ่บดบังทัศนวิสัยของอวีเซาชิงเขาได้ยินเพียงเสียงร้องรำทำเพลงดังแว่วมาจากค่ายทหารชาวสยงหนู ค่ายใหญ่ของสยงหนูก็มีธรรมเนียมการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่เช่นกันในวันชูซีของทุกปีทั้งสองฝ่ายได้ตกลงปากเปล่ากันว่าจะไม่เคลื่อนทัพออกรบ ปีก่อนๆเป็นเช่นนี้ปีนี้ก็คงไม่มีอันใดเปลี่ยนแปลง ทว่าปีก่อนๆอวีเซาชิงไม่เคยต้องยืนประจำการในคืนวันฉูซีสำหรับเขาแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงการเฉลิมฉลองดังมาจากทั้งสองฝั่ง อวีเท่าอูซันปีนฝ่าหิมะขึ้นมาเปิดห่อผ้าซึ่งห่อไว้อย่างแน่นหนาออกแล้วหยิบสุรานารีแดงออกมาหนึ่งขวดดื่มสุราให้ร่างกายอบอุ่นสักหน่อยเถิด อวีเซาชิงกล่าวว่าข้าประจำการอยู่ไม่ดื่มสุรา อูซันพ่นลมหายใจฟืดครั้งหนึ่งแล้วจึงยัดขวดสุราใส่มือเขาเจ้าดื่มให้สบายใจเถิด อวีเซาชิงมิได้ดื่มเพียงแต่ถามต่อว่าปีก่อนๆก็เป็นเช่นนี้หรือไม่ เป็นอย่างไรอูซันมองตามทิศสายตาของอวีเซาชิงไปยังฝั่งค่ายทหารสยงหนูแล้วอุทานว่าโอ้ออกมาคำหนึ่งวันฉูซีเชียวนาพวกเขาไม่ส่งกองทัพไปไหนหรอก เจ้ารู้ได้อย่างไร ก็กฎบอกไว้เช่นนั้น ใครเป็นคนออกกฎ อูซันไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรต่อเขาเกาหัวแกรกเจ้าเองก็ไม่ได้มาค่ายใหญ่เป็นวันแรกไม่รู้กฎที่ว่าวันฉูซีไม่เปิดศึกหรือได้ยินว่าแม่ทัพเซียวทำข้อตกลงกับแม่ทัพของสยงหนูผ่านมากี่ปีแล้วก็ยังไม่มีผู้ใดเคยฝ่าฝืน จริงหรือในตาของอวีเซาชิงล้ำลึกเกินอย่างรู้ อูซันชักชวนให้เขาดื่มสุราอยู่อีกครู่หนึ่งทว่าก็จนปัญญาอวีเซาชิงมิได้แต่สุราเลยแม้แต่หยดเดียวอูซันจึงกลับไปด้วยความขุ่นเคือง อวีเซาชิงยืนประหนึ่งเหล็กกล้าท่ามกลางลมหนาวและหิมะอยู่สองชั่วยามจนกระทั่งทหารอีกนายมาผลัดเวรเขาถึงลงมาจากหอสังเกตการณ์ บัดนี้ทั้งสองฝั่งต่างฉลองวันปีใหม่เสร็จแล้วค่ายทหารกลับสู่ความเงียบงันอีกครั้ง อวีเซาชิงเดินย่ำบนหิมะหนากลับไปยังกระโจม เมื่อเขาแง้มม่านออกก็รู้สึกได้ถึงลมหายใจที่ไม่คุ้นเคยจากในความมืดในตาของเขาเย็นเยียบเขาชักดาบออกมาปลายดาบชี้ไปยังเตียงนอน ข้าเอง เสียงสั่นเทิ้มด้วยความกลัวของสตรีดังขึ้นอย่างแผ่วเบา อวีเซาชิงชะงักไป สตรีนางนี้ลุกขึ้นหยิบท่อเป่าไฟแล้วจุดแสงไฟสลัวในตะเกียง เรือนร่างอรชรอ้อนแอนไร้อาภรณ์เผยขึ้นใต้แสงของตะเกียงเป็นคณิกาของทางการที่ออกมาจากกระโจมของเหยียนชงหมิงในวันนั้น อวีเซาชิงหันหลังกลับไปสวมเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้ เท้าเปลือยเปล่าของนางย่ำลงบนพื้นอันหนาวเหน็บค้อมตัวลงเก็บเสื้อผ้าบนพื้นหลังจากเก็บขึ้นมาแล้ว นางไม่ได้รีบรุดแต่งตัวทันทีแต่กลับยิ้มอย่างเย้ายวนเมื่อข้าพบใต้เท้าครั้งแรกข้าก็ถูกใจท่านทันทีวันนี้ให้ข้าได้รับใช้ท่านดีหรือไม่ ออกไป นางค่อยๆเยื้องย่างเข้าไปด้านหลังอวีเซาชิงหลายปีแล้วใต้เท้าไม่รู้สึกเหงาหรืออย่างไร นางลากสายตามลงจากช่วงเอวของอวีเซาชิงแม้ใต้เท้ามิได้รู้สึกเหงาแต่มันก็คงรู้สึกเหงาแล้วกระมังให้ข้าน้อยได้ช่วยท่านคลายความเหงาเถิด อวีเซาชิงหันหลังกลับมาพลันรังสีอำมหิตลุกโพลงอยู่ในดวงตาของเขาออกไป นางตกใจกลัวจนทรุดลงไปกับพื้นรับรู้ได้ว่าอวีเซาชิงสังหารนางได้จริง นางจึงกระวีกระวาดเก็บเสื้อผ้าและวิ่งออกไป ในกระโจมเงียบสงัด อวีเซาชิงนั่งลงบนเตียงด้วยความเศร้า เหงา เขาจะไม่เหงาได้เยี่ยงไรเล่า เขาคิดถึงภรรยาและลูกๆที่บ้านเหลือเกินคิดถึงจนปวดใจ อีเซาชิงหยิบไหสองใบที่ส่งมาจากบ้านมาขัดจนเงาและนอนหลับบนเตียงแข็งไปทั้งอย่างนั้น เพิ่งผ่านยามสี่ไปก็ได้ยินเสียงของนายทหารตะโกนมาจากด้านนอกกระโจมโจมตีกลางดึกมีการโจมตีกลางดึก อวีเซาชิงลืมตาขึ้นทันที ทหารซึ่งเข้าเวรอยู่ณหอสังเกตการเมาไม่ได้สติพลทหารใหม่ซึ่งออกไปปลดทุกข์เป็นคนต่อสู้กับทหารสยงหนูซึ่งลอบเข้ามาในค่ายใหญ่ น่าเสียดายที่ช้าเกินไปหทารพลีชีพของสยงหนูได้เข้ามาในค่ายใหญ่เสียแล้ว ทัพใหญ่ของสยงหนูก็มาถึงทั้งห้าทิศของค่ายใหญ่แล้วเช่นกัน ฉิบหายเราถูกล้อมไว้แล้วอูซันคว้าหอกยาวแล้วรุดไปยังกระโจมของอวีเซาชิง แม่ทัพเซียวนำทหารม้าสองพันในตีฝ่าวงล้อมกองทัพสยงหนูเข้ามา เหยียนฉงหมิงได้รับคำสั่งให้จัดการเก็บกวาดศพของทหารพลีชีพที่เข้ามาในค่าย อย่างไรก็ตามจำนวนของทหารพลีชีพมีมากจนมิอาจนับได้เหยียนฉงหมิงตามจับอยู่นานแต่กลับจับทหารจากกองทัพสยงหนูไม่ได้แม้แต่คนเดียว เติ้งเท่าเติ้งเท่าเหยียนฉงหมิงเลิกผ้าห่มออกก็เห็นศีรษะกลมๆกลิ้งเข้ามาเขาตกใจจนตัวแข็งไป แม่ทัพกุยเต๋อหลางหัวหน้ากองพันหลิวตายแล้ว แม่ทัพกุยเต๋อหลางหัวหน้ากองร้อยลู่ตายแล้ว แม่ทัพกุยเต๋อหลางหัวหน้ากองพันโจตายแล้ว แม่ทัพกุยเต๋อหลาง แม่ทัพกุยเต๋อหลาง นายกองคนแล้วคนเล่าถูกสังหารกองทัพกลายเป็นมังกรไร้เสียงเหล่าทหารกล้าไร้ขวัญกำลังใจ ในภาวะคับขันเช่นนี้เหยียนฉงหมิงนึกถึงอวีเซาชิงหัวหน้ากองร้อยอวีเล่า พลทหารข้างกายกล่าวไปที่คลังเสบียงแล้วขอรับ เมื่อได้ยินว่าอวีเซาชิงยังมีชีวิตอยู่เหยียนฉงหมิงก็ถอนหายใจอย่างโล่งออก ไปเรียกเขามาให้เขารักษาการค่ายใหญ่เขาใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งช่างเถอะข้าจะไปเอง เมื่อเหยียนฉงหมิงไปถึงคลังเสบียงก็เห็นอวีเซาชิงกำลังออกสั่งให้ทหารราดน้ำมัน เจ้าทำอะไรเหยียนฉงหมิงเอ่ยถามเสียงดัง อวีเซาชิงตอบเผาเสบียง ไฟโทสะของเหยียนฉงหมิงปะทุขึ้นทันทีเจ้าบ้าไปแล้วนี่เป็นเสบียงของพวกเราเช่นกันเจ้าเผาทิ้งอย่างนี้แล้วพวกเราจะกินอะไร อวีเซาชิงยังคงมีสีหน้าแข็งกร้าวหากไม่เผาเสบียงเหล่านี้ก็ต้องกลายเป็นของสยงหนูฝั่งนั้นบุกมาเพื่อแย่งเสบียงอาหารพวกเขาขาดแคลนเสบียงหากครานี้แย่งชิงเสบียงของทัพใหญ่ซีเป่ยไปไม่ได้ก็คงจะต้องอดตายแล้ว พวกเราก็จะอดตายเช่นกัน เหยียนฉงหมิงไม่อนุญาตให้เผาเสบียง แม่ทัพเซียวไม่อยู่เขาคือผู้ออกคำสั่งในค่ายคำสั่งของเขาก็คือคำสั่งสูงสุดอวีเซาชิงข้าขอสั่งให้เจ้านำทหารฝีมือดีห้าร้อยนายไปจัดการกับทหารพลีชีพในค่ายทั้งหมดหากรอดไปได้แม้แต่คนเดียวเจ้าจักต้องรับผิดชอบ สุรานารีแดงคือสุราเหลืองประเภทหนึ่งของจีนผลิตจากเมืองเซาซิง มณฑลเจ้อเจียง ยามสี่ช่วงเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาถึงสามนาฬิกา น.สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก